สวัสดีค่ะ พบกับ sabaijung Station วันนี้นะคะจะพามารู้จักต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะ ที่นำมาประดับไว้ที่หน้าบ้านค่ะ คือต้นนี้นั่นเอง ต้นรวยรายวันนะคะ หรือรวยทุกวัน เป็นต้นไม้ในตระกูลอโกนิมาแก้วกาญจนาค่ะ อันนี้เหมาะที่จะปลูกไว้ประดับอาคารสถานที่นะคะ ปลูกไว้ อันนี้ประดับไว้หน้าบ้านหรือในออฟฟิศหรือในที่ทำงาน เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงรำไรค่ะ ดูแลไม่ยากด้วย นอกจากจะชอบแสงรำไรแล้วเนี่ยใบเขาเนี่ยมีลักษณะที่ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ช่วยดูดซับพวกเกี่ยวกับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ เป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็เหมาะที่จะมาปลูกเอาไว้ประดับออฟฟิศหรือประดับบ้าน แล้วยังมีชื่อมงคลอะฟังแล้วดีต่อใจอะรวยรายวัน รวยทุกวัน เงินเข้าทุกวันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเขาสักหน่อยนึงนะคะ รวยรายวันเนี่ยนะคะ นี่ดูเขาจะมีใบนะคะ เป็นลักษณะเป็นกาบเนาะ ก้านใบก็จะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพู ส่วนใบก็จะมีเป็นพื้นเนี่ยสีออกส้มๆอมชมพูนะคะ แล้วก็มีลายสีเหลืองสีเขียวประปรายค่ะ ใบก็จะมีขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่เล็กตามลักษณะของการดูแลค่ะ ของพี่นี่มีทั้งใบใหญ่ใบเล็กทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ไม่สูงไม่เตี้ย กลางๆอ่ะเหมาะที่จะประดับอาคารสถานที่ใส่ในกระถางขนาดกลาง แล้วก็ยกไปวางตรงนั้นตรงนี้นะคะ อย่างเมื่อกี้ใส่ในกระถางทรงสูงก็จะสวยเลยล่ะค่ะ เขาชอบดินร่วนนะคะ ไม่ชอบแฉะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยมาก ก็เหมาะที่จะปลูกเอาไว้ในตัวอาคารนั่นแหละค่ะ เหมาะมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นต้นไม้ที่เออไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ให้น้ำสักอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้งค่ะ สีสวยมากๆเลยอ่ะ เห็นสีแล้วก็สบายตานะ แต่ละใบก็ไม่ใช่ว่าจะสีเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้จะสีส้ม เนี่ย ชมพูอมส้มๆนะ บางใบก็นี่จะเป็นชมพูอมส้ม แล้วก็มีเหลืองมีเขียวอย่างเงี้ยนะคะ ชื่อก็ดีดีเหมาะกับการทำธุรกิจจริงๆนะคะ หรือว่าคนทำเล่นหุ้น day trade นี่น่าจะชอบนะ รวยรายวันสำหรับการดูแลเนี่ยไม่ยากแล้วนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ ใช้วิธีนี่นี่แตกหน่อออกมาแบบนี้นะคะ ก็เอาขุดเอาไปปลูกเลยค่ะ หรือจะตัดยอดของเขาแบบนี้ค่ะ ตัดตรงนี้แล้วก็เอาไปปักชำค่ะ รวยรายวันเนี่ยมีถิ่นกำเนิดแถบ เอเชียเขตร้อนนี่แหละ แถบอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ประเทศจีนตอนใต้ค่ะ แล้วก็เป็นพืชที่ ได้รับความนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายนะคะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลค่ะ ก็สำหรับวันนี้ คงจบลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรวยรายวันที่ ใส่กระถางทรงสูงๆ หรืออาจจะเปลี่ยนกระถาง เอากระถางเนี้ยดำๆอย่างเงี้ยนะคะ ไปใส่ในภาชนะอื่นๆ เช่นพวกตะกร้าหวาย ตกแต่งในออฟฟิศก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ